ค่ะ สวัสดีค่ะ นภศรีเจริญนะคะ เป็นนักวิชาการฝ่ายพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้ก็มากับน้องกรวิชญ์ ปอยสูงเนินนะคะ นักเรียนทุนพสวทระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากำลังจะขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็เนื่องจากตอนนี้นะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ซึ่งทำให้หลายคนตอนนี้เกิดการตื่นตัวในเรื่องของการป้องกันระวังนะคะ ตลอดจนนะคะ แพทย์แล้วก็พยาบาลซึ่งเป็นด่านหน้าในการที่รับมือกับการแพร่ระบาดของโรคตอนนี้นะคะ ซึ่งทางน้องกรวิชญ์ของเราอะค่ะ ก็มีไอเดียเกี่ยวกับ การสร้างอุปกรณ์ในการลดการติดเชื้อนะคะของคุณหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ที่ต้องสัมผัสกับคนไข้ในระยะใกล้นะคะ ในการที่จะตรวจหาโรคโควิด -19 นะคะ ก็วันนี้ก็อยากให้น้องกรวิชญ์ ปอยสูงเนินนะคะ แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากให้เล่าถึงที่มาของอุปกรณ์ที่น้องเอามานำเสนอในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ นายกรวิชญ์ ปอยสูงเนินนะครับ BPST รุ่นที่ 36 ครับ วันนี้ เราจะมาพูดกันในเรื่องของ Oral Swab Protection ครับ อันนี้คือตัวอุปกรณ์นะครับ อาจจะใส่นิดนึง อาจจะมองไม่เห็น คลิกให้ดูนะครับ ความเป็นมามันอยู่ที่ว่าคุณแม่ของผมเนี่ยครับทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลจักราชซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาค่อนข้างเยอะ จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยครับจะมีโรงพยาบาลหลักชื่อว่าโรงพยาบาลมหาราช ซึ่งโรงพยาบาลมหาราชเนี่ยครับจะรับได้เฉพาะแค่เคสใหญ่ ปัจจุบันคือเรารับได้เฉพาะแค่เคสใหญ่ เคสหนักเคสที่ต้องเข้าห้อง ICU โดยด่วนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเคสรองๆทั่วไปหรือการตรวจโรคเนี่ยครับเราจะส่งเคสออกมาให้โรงพยาบาลในต่างจังหวัด หรือในส่วนภูมิภาค รักษาแล้วก็ดูแลแทนนะครับ ทีนี้ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า คนไข้ที่มาที่โรงพยาบาลของคุณแม่ผมเนี่ยครับ จะมาประมาณ 500-600 คนต่อวัน ด้วยสถานการณ์โควิดปัจจุบัน เราจึงไม่รู้ว่าคนไข้คนไหนเนี่ยติดเชื้อโควิดบ้าง หรือคนไข้คนไหนเนี่ยติดเชื้อโรคไหนบ้าง เราจึงต้องตรวจโรคโดยการมีวิธีการตรวจโรคอยู่ 2 รูปแบบครับ ชื่อว่า Orapharyngeal Swab เดี๋ยวผมแชร์วิดีโอให้ดูนะครับ แชร์ภาพให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือว่าวิธีการตรวจสอบเชื้อโรคนะครับ จะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆ ชื่อว่า Orapharyngeal Swab กับ Nasopharyngeal Swab ซึ่งถ้าเป็น Orapharyngeal Swab เนี่ยครับ เราจะต้องเอาไม้ ซึ่งปลายไม้เนี่ยครับ จะเป็น สำลีแห้งเราจะเอาเข้าไปในปากของคนไข้นะครับให้คนไข้อ้าปากแล้วก็ยื่นไม้เข้าไปในปากของคนไข้ไปขูดบริเวณเนื้อเยื่อภายในปากของคนไข้แล้วเอามาตรวจโรคครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ nasopharyngeal swab nasopharyngeal swab เนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคนิคในการตรวจซึ่งจะทำให้ลดการปนเปื้อนอย่างมากคือการตรวจจากด้านหลังเราจะใช้เป็นแท่งเหล็กครับเสียบแทงเข้าไปบริเวณจมูกของคนไข้แล้วเข้าไปตรวจบริเวณเนื้อเยื่อภายในของโพรงจมูกแล้วเอาเชื้อออกมาตรวจอีกทีนึงครับ ซึ่ง nasopharyngeal ในเมื่อว่าเราสามารถตรวจได้จากข้างหลังแล้วการปนเปื้อนเนี่ยก็อาจจะออกมาทางมือหรือทางแขนเท่านั้นแต่ถ้าเป็น oral pharyngeal เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเราต้องตรวจจากข้างหน้าเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราตรวจจากข้างหลังเราจะไม่เห็นว่าโครงสร้างภายในปากของคนไข้นี่เป็นยังไง พอเราเอาไม้แหย่เข้าไปปุ๊บมันอาจจะไปโดนในจุดที่เราไม่ต้องการให้โดนก็ได้ครับ ทีนี้การที่เราตรวจแบบ oral pharyngeal swab มันจะทำให้เกิดการ irritation ใน บริเวณทิชชู่ภายในของคนไข้คนไข้จะไออาเจียนหรืออ้วกออกมาซึ่งนี่จะเป็นปัญหาหลักเลยครับเพราะว่าการไอและอาเจียนและอ้วกออกมาเนี่ยครับผมขอนับการไอแล้วก็การอาเจียนเนี่ยเป็นในรูปแบบของ droplet แล้วกันครับเป็นรูปแบบของก้อนเป็นรูปแบบของเนื้อรูปแบบของน้ำและอีกส่วนหนึ่งการไอเนี่ยครับจะออกมาในรูปแบบของ air particle ได้ด้วยหรือที่เขาเรียกกันในรูปแบบของ aerosol ครับซึ่งถ้าสมมุติว่าออกมาในรูปแบบของ aerosol ปัจจุบันเรายังแก้ไม่ได้แต่ถ้ารูปแบบของ droplet เนี่ยครับเรามีวิธีป้องกันซึ่งปัจจุบันอาจจะเห็นได้จากตามข่าวที่ว่าจะมีคนใส่ face shield หรือหาอะไรมาปิดบังเล็กน้อยซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในที่สุดแล้วว่าทำไมผมถึงเลือกทำอันนี้ขึ้นมาแล้วไม่ใช้ face shield แบบสมัยก่อนครับที่เรามาดูกันก่อนว่า Data ที่เราเตรียมมาในการสร้างเจ้าตัวเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกคือขนาดความยาวของอุปกรณ์ที่ใช้งานด้วยอย่างเช่นไม้พันสำลีครับที่ข้างบนจะเป็นสำลีและตรงกลางจะเป็นไม้ครับที่เราต้องแหย่เข้าไปในปากคนไข้ครับมันต้องขนาดเท่าไหร่มันจะขนาดพอดีรูที่ผมเจาะตรงกลางรูนี้ครับจะขนาดพอดีไหมหรือต้องทำยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ความแรงของการไอการอาเจียนของผู้ติดเชื้อแล้วก็ระยะการแพร่ของเชื้อหลังจากขับหนึ่งครั้งต้องขอขอบคุณ ชีตของ Harvard University ด้วยนะครับที่สรุปเกี่ยวกับในเรื่องของโควิด -19 มาให้อย่าง เพียบพร้อมเลยเราจะรู้ว่าคนไข้ที่เป็นโควิดเนี่ยส่วนใหญ่อาการเนี่ยจะไม่ได้เป็นไข้ ไข้เนี่ยจะมาประมาณช่วงหลังของการติดเชื้อช่วงแรกในเมื่อเชื้อลงปอดมันเลยทำให้คนไข้เนี่ยจะไอก่อน และจะไอแห้งเขาเรียกว่า dry cough ครับ dry cough จะมาเป็น 67.7% ของ symptom เลยซึ่งจะเกิดก่อนไข้จะขึ้นซะอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแทบแยกคนไข้ไม่ออกเลยว่าคนเนี้ยติดโควิดหรือเปล่าหรือยังไม่ติดโควิดนะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้แหละครับคือปัญหา ระยะการแพร่กระจายของเชื้อโควิดจะมากกว่าระยะการแพร่กระจายของเชื้ออื่นเพราะสามารถอยู่ทนความร้อนได้นานถึง 4-6 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นระยะการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยจะไปได้ไกลถึง 35-40 ฟุตเลยทีเดียว วิธีการตรวจเชื้อของโรคโควิดที่ผมอธิบายไปแล้ว อาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าวิธีหลักๆ เราใช้ 2 เทคนิคนี้ในการตรวจเชื้อในประเทศไทยครับ ความสุดท้ายคือสิ่งที่จำเป็นมากคือความจำเป็นของอุปกรณ์ หรือการขาดแคลนของอุปกรณ์ ปัจจุบันแล้วในเมื่อโควิดแพร่กระจายไปทั่วประเทศไทย เราจะไม่รู้ว่าโรงพยาบาลไหนต้องรับมือกับอุปกรณ์กับโรคกับคนที่ติดเชื้อขนาดไหนบ้าง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เราต้องมีพร้อม แต่ปัจจุบันอุปกรณ์เรายังมีไม่พร้อม ในเมื่ออุปกรณ์เรายังมีไม่พร้อม เราต้องใช้อุปกรณ์ให้ประหยัดที่สุดครับ แพทย์และพยาบาลมีความเสี่ยงในการติดเชื้อเท่าไหร่ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก ผมขอแบ่งรูปแบบการติดเชื้อเป็น 3 รูปแบบแล้วกันครับ รูปแบบแรกคือรูปแบบการติดเชื้อทางแอโรซอล คือเราไปยืนใกล้ชิดกับผู้ป่วย เราไปตรวจคนไข้ในห้องร่วมกับผู้ป่วยทำให้เชื้อที่เกิดจากการไอหรือมาจากแอโรซอลนะครับติดเชื้อทำให้แพทย์ติดเชื้อได้ ซึ่งเนี่ยเป็นปัญหาที่เรายังแก้ไม่ได้ แล้วก็อย่างที่สองคือเกิดจากการที่คนไข้ไอหรืออาเจียน กระแทกโดนหน้าของหมอครับ บางครั้งเวลาเราตรวจคนไข้อยู่เนี่ยครับ อย่างเช่นที่ผมบอกไปว่าวิธีการตรวจเชื้อแบบ oral pharyngeal swab เนี่ยครับ คนไข้อาจจะไอหรืออาเจียนเข้ามา แล้วมันอาจจะมาโดนตรงตัว face shield หรืออาจจะโดนแมสโดยตรงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้ติดเชื้อ โดยที่แพทย์อาจจะไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้ concern เท่าไหร่นะว่าเอ้ยวิธีอันนี้เป็นการติดเชื้อแบบทางอ้อมนะคุณอาจจะไม่ได้ concern ว่าไอออกมาแล้วมันจะติดหรือเปล่า อย่างสุดท้ายเลยก็คือการล้างไม่สะอาดของอุปกรณ์และเครื่องมือ ในเมื่อว่าอุปกรณ์เราไม่จำกัดเอ้ยอุปกรณ์เรามีอย่างจำกัด เราไม่ได้มีแบบไม่จำกัดนะครับ เราจึงต้องเอามาใช้หรือ reuse ซ้ำการ reuse ซ้ำของอุปกรณ์บางครั้งเนี่ยครับ มันอาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนหากเรา sterile อย่างไม่สะอาดนะครับโอเค ต่อไปคือขั้น
ค่ะ
inventing prototype ครับผม ต่อไปคือขั้น inventing prototype นะครับ
ค่ะ
การ inventing prototype ของผมตอนแรกผมได้โจทย์มาว่ามันต้องใส เพราะว่ามันต้องมองเห็นปากของคนไข้ เราเลยเล็งเห็นว่าอ๋อของที่ใสแล้วน่าจะดัดแปลงรูปได้ง่ายเนี่ยควรจะเป็นแผ่นอะคริลิกหรือเปล่า เราจึงไปซื้อแผ่นอะคริลิกใสขนาด 30คูณ30 เซนนะครับ มาจากร้านขายเครื่องเขียนทั่วไป เพราะว่าคุณแม่ก็บอกด้วยว่างบเนี่ยควรจะไม่เกิน 100 บาทนะ โอเค
อืม
แล้วก็ไปซื้อมาสรุปว่าแผ่นแผ่นหนึ่งเนี่ยครับประมาณ 60 บาทเราได้แผ่นแผ่นหนึ่งมาแล้ว 60 บาท เราเลยมาทำการคิดดูซิว่าเราจะออกแบบรูปแบบไหนดีให้มันป้องกันได้ เราจึงเจาะรูตรงกลางครับ ที่เจาะรูตรงกลางนี้เพื่อให้เอาไม้เนี่ยแหย่เข้าไปได้ อาจจะสงสัยว่าเอ้ยปลาย cotton เนี่ยหรือปลายสำลีเนี่ยสำลีแห้งเนี่ยมันขนาดใหญ่กว่าหรือเปล่า ถูกต้องครับ มันขนาดใหญ่กว่า เราจึงต้องเสียบมันจากด้านหน้า เราหันหน้าอย่างนี้เพื่อตรวจคนไข้ครับ จะมีรูปด้านล่างที่เห็นว่าวิธีการตรวจคนไข้ตรวจยังไงเราจะจับเราจะดัดมันขึ้นมาให้เอามือจับ แล้วก็ใช้มืออีกมือนึงเนี่ยครับ จับไม้แล้วก็แหย่เข้าไปในปากคนไข้เพื่อตรวจคนไข้ครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับ ทีนี้ แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยใช้ได้จริง หรือเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าไอ้แผ่น อะคริลิกเบื้องต้นเนี่ยมันต้องดัดแปลงตัวไหนบ้างเพื่อให้มันใช้ได้จริง สิ่งแรกที่ผมทำกับแผ่นอะคริลิกนี้ก็คือผมเอาไปฉีดน้ำครับ ใช้น้ำเปล่าฉีดเลยฮะแล้วสังเกตละอองน้ำว่ามันจะไปในทิศทางไหน นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผม ทำการ bend ด้านข้างสองข้างสองข้างเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าผม bend ด้านข้างลงไปด้านหลัง ไปด้านของที่หมออยู่ เนื่องจากว่าผมคิดว่า ตอนแรกผมทดลองด้วยการใช้น้ำนะครับละอองน้ำฉีดดูแล้วสังเกต direction ผมพบว่าละอองน้ำเนี่ยมันใสเกินไป เราอาจจะมองไม่เห็นว่ามันไปตกค้างอยู่ตรงไหน หรืออุปกรณ์เราเนี่ย มันทำให้น้ำกระเด็นไปอยู่ตรงไหนบ้าง เราเลยเปลี่ยนครับ เราเลยเปลี่ยนไปใช้ Violet Hand Rub Fluorescence ครับ ซึ่งไอตัว Violet Hand Rub Fluorescence เนี่ยครับ ถ้าเราสมมุติว่าเราเอาไปส่องด้วยแสง black light ครับ มันจะเห็นเป็นจุดๆเป็นจะเห็นเป็นสารเรืองแสงเลยครับ ผมลองเอา Violet เนี่ยครับผสมน้ำแล้วลองฉีดดู ผมพบว่าเฮ้ย เราเห็นนะว่ามันตกกระทบตรงไหน จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้ส่วนโค้ง bend ออกมานะครับ เป็นตัวสุดท้ายว่าอ๋ออันเนี้ยป้องกันได้แล้วเรารู้ว่ามันตกตรงไหน แต่ปัญหามันยังมีไม่จบครับ ปัญหามันยังอยู่ที่ว่าเจ้าตัว Violet Hand Rub Fluorescent นะครับ มันตกกระทบลงตรงด้านล่างด้วย เพราะเวลาเราใช้งานเนี่ยครับอย่าลืมว่าการไอเนี่ยนอกจากมันอาจจะออกมาเป็นของแข็ง อย่างเช่นพวกเสลดนะครับ หรือไม่ก็เป็นน้ำเหลวๆเลย มันจะพุ่งเข้ามาปุ๊บ แล้วถ้าสมมติว่ามันไหลลงอย่างนี้ครับ มันทำให้พื้นปนเปื้อน มันยิ่งจะ เกิดการแพร่กระจายของโรคได้ ผมเลยทำการคิดวิธีโดยการเอา wrap ที่ใช้ wrap อาหารนะครับ มาห่อหุ้มมันอีกทีนึง มาห่อหุ้มมันอีกทีนึง ถามว่าทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้เจ้า Violet Hand Rub เนี่ยครับเข้าไปติดกับ wrap ตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ผลหรือเปล่า แต่สุดท้ายมันได้ผลครับ เพราะว่าพอเราเอามา test ดูว่า Violet Hand Rub เนี่ยเมื่อผสมน้ำปุ๊บกับน้ำเปล่าปกติเนี่ย เฮ้ยปรากฏว่า Violet Hand Rub ที่ใช้เนี่ยมันหนืดกว่านิดนึงนะ มันมีความหนืดกว่านิดนึง หนืดกว่าน้ำนิดนึงด้วย แล้วพอมันมาติด พอมันติดกับแผ่นอะคริลิกเฉยๆ แล้วมันไหลลง แต่พอมันติดกับแผ่นอะคริลิกที่ wrap ไว้แล้วชั้นหนึ่งนะครับ มันทำให้มันไหลลงยากขึ้น มีความหนืด มีความติดไปกับ wrap ได้ wrap ที่ห่อหุ้มภายนอกได้มากขึ้น แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย wrap เนี่ยมีประโยชน์อะไรอีก wrap นี้มีประโยชน์อย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์ที่สำคัญมากเลยครับ นอกจากการที่เราเมื่อกี้จำได้ไหมครับที่ผมพูดไปตอนแรกว่าเรารับเคสคนไข้ประมาณ 500-600 คนต่อวัน เพราะฉะนั้นการตรวจถ้าสมมติว่าเราตรวจคนหนึ่งแล้ว เราไปล้างเลย เราตรวจคนหนึ่งแล้วเราไปล้างเลยไปล้างเลยไปล้างเลยเรื่อยๆ มันจะทำให้เราเสียเวลาในการตรวจคนไข้แล้วยิ่งถ้าเราล้างไม่สะอาด หรือ มันไปติดอยู่ตรงซอกอื่น หรือมันติดกับแผ่นอะคริลิกเลยครับ มันอาจจะทำให้ คนไข้ที่เราไปตรวจคน ไป ถ้าสมมติคนไข้คนแรกเป็นคนที่ติดเชื้อ คนไข้คนที่สองอาจจะติดเชื้อไปด้วย ไม่ใช่ติดเชื้อมาจากที่อื่นนะครับ ติดเชื้อมาจากที่เราไปตรวจคนไข้โดยการใช้อุปกรณ์ที่ล้างไม่สะอาดมาต่อเนื่องนะครับพอเรา wrap เสร็จแล้วปุ๊บผมตรวจผมลองสังเกตดูแล้ว ตรวจสอบด้วย black light แล้วพบว่ามันติดเฉพาะส่วนที่เป็นส่วนที่มันถูก wrap ไว้ ผม wrap ทั้งแผ่นด้านหน้าเลยนะครับที่ถ้าเราดึงออกปุ๊บแล้วเราลองส่อง black light ดูอีกรอบนึงเฮ้ย มันสะอาดเลย มันไม่มีร่องรอยของการติดของ เจ้าตัวสารอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ สารฟลูออเรสเซนต์ไม่มีการติด อยู่ข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้น นี่เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าเราใช้งานปุ๊บเราลอก wrap ทิ้งเราใช้งานต่อ เราใช้งานปุ๊บลอก wrap ทิ้งใช้งานต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้อง ไปเปลี่ยนอะไรมาก โอเค อย่างสุดท้ายที่ผมลองก็คือลองให้แพทย์ใช้งานทุกคนใช้งานคือแพทย์ เพราะฉะนั้นถ้าแพทย์ใช้งานแล้วจับไม่ถนัดมืออาจจะมีปัญหาได้ ตอนแรกผมก็ลืมนึกไปว่าข้างล่างเนี่ยมันต้องทำที่จับนะ ผมก็ทำเป็นอันทื่อๆเลย คุณแม่ก็ถามว่าเอ้าลูกแล้วแม่จะจับยังไง แล้วลองทำดูครับ โดยการ bend ด้านล่างมาจะเห็นได้ว่าผมซูมนะฮะ อันนี้คือ bend ด้านล่างมา จะเห็นได้ว่าผม bend ด้านล่างมานิดนึง ตอนแรกผม bend เป็น 90 องศาครับ ผม bend เป็น 90 องศาเลย เพราะว่าแพทย์จับไม่ถนัดมาก เพราะรูปที่เราใช้เราจะใช้อย่างนี้ครับ เราต้องงอมันขึ้นมาอย่างนี้ วางไปที่หน้าคนไข้อย่างนี้พอเราจับปุ๊บแล้ว เป็น 90 องศาทำมุม 90 องศานะครับ เจ้าตัว มือที่เราจับเนี่ยครับ มันจะไม่สามารถรับน้ำหนักจากไอ้ด้านบนที่มันจะดึงมีแรงที่มันเป็นน้ำหนักของเจ้าตัวแผ่น เราไม่สามารถรับน้ำหนักได้ทั้งแผ่น ปรากฏว่าแพทย์จับไม่ถนัดครับ ผมก็เลยคิดดูว่า เอ้ย เราจะทำยังไงต่อ ผมลองสองวิธีครับ ผมลองเบนขึ้นเบนไปอีกทำให้ลดมุมตรงนี้ครับ น้อยลง เป็น 70 องศา กับเบนออกไป เป็น130เป็น120องศา ผมเบนออกแล้วเบนเข้า พบว่าเบนออกยิ่งจับไม่ถนัดเลยครับ ยิ่งจะล้มใส่หน้าคนไข้เลยครับ ผมเลยต้องเบนเข้า ปรากฏว่า 70 องศาเป็นองศาที่perfect มากครับ คือจับแล้วพอดีมือเลย จับแล้วรู้สึกว่าไม่หนัก จับแล้วรู้สึกว่าเราตรวจคนไข้ได้ง่ายขึ้น อันนี้คือผมทดสอบกับคุณหมอมาแล้วว่าโอเค คุณหมอใช้งานได้นะ คุณหมอไม่ได้ทดสอบคนเดียวนะครับ ทดสอบทั้งโรงพยาบาลเลย ทดสอบคนที่จะต้องตรวจเชื้อพวกนี้มีใครบ้าง พยาบาลคนไหนที่ต้องเป็นคนตรวจบ้างโอเค เพราะนั้นลองมาจับดูนะ ใช้งานได้ไหม สรุปว่าใช้งานได้โอเค
อ๋อค่ะ
อันนี้คือ
ดีมากเลยค่ะ
เบื้องต้น
คือเป็นอุปกรณ์ที่ทำได้ง่ายด้วย แล้วก็ต้นทุนค่อนข้างต่ำด้วย สามารถใช้ได้หลายครั้ง แล้วก็ลดการสะสมเชื้อได้ด้วยนะคะ ทีนี้จะถามว่าแล้วอย่างตอนที่เราเหมือนกับดัดอะคริลิกอะค่ะ
ครับ
ดัดยากไหม
อ๋อดัดอะคริลิกเหรอครับ ดัดอะคริลิกดัดง่ายมากครับมีเทคนิคในการดัดนิดนึงตอนที่ผมทำ ตอนที่เราซื้อแผ่นอะคริลิกมาจาก ร้านเครื่องเขียนนะครับ มันจะมีเป็นเหมือนเทปกาวอะครับ เหมือนเป็นกระดาษเหมือนกระดาษกาวอะครับ แปะไว้ชั้นหนึ่งแล้วเราแกะแงะแงะแงะกระดาษกาวออก ผมแนะนำว่าในเมื่อว่าเราต้องเบนด้านข้างเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนะครับ อัตราส่วน แต่ในเมื่อเราต้องเบน3เซนด้านข้างทั้งสองข้างอะครับ ในเมื่อเราต้องเบนมันแล้ว เราจะค่อยๆลอกนะครับ ค่อยๆลอกเฉพาะ3เซนออก เราใช้ไฟลนด้านล่างครับ ไฟลนด้านล่างปุ๊บพอมันร้อนนิดนึงแล้วก็ค่อยๆบิดครับ บิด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 ปุ๊บ มันบิดได้ง่ายมากเลยครับ มันเปลี่ยนรูปได้ง่ายมากเลย เราบิดด้านหนึ่งปุ๊บเราไปบิดอีกด้านหนึ่งเสร็จ แล้วเราค่อยมาบิดตัวฐานนะครับ เพราะถ้าเราบิดตัวฐานก่อน มันจะทำให้เวลาเราบิดจริงอะครับ เราต้องวางมันกับโต๊ะแล้วเราต้องค่อยๆงอมันใช่ไหมครับถ้าเราไปทำตัวฐานก่อนมันทำให้เราวางกับโต๊ะไม่ได้
อืม
เพราะมันก็จะมีตัวที่เกยพื้นขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่านี่มือผมเป็นพื้นที่มีตัวที่เกยพื้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องทำด้านข้างก่อน แล้วก็ทำตัวนี้เป็นอันสุดค่อยๆลอกไปนะครับ ส่วนที่จะบิดค่อยๆลอกมันถามว่าทำไมถึงต้องค่อยๆลอกกระดาษกาวที่มันแปะทับก่อน เพราะว่า แรงตึงผิวของกระดาษกาวครับ มันจะช่วยไม่ให้แผ่นอะคริลิกตัวนี้ครับ ที่มีความเปราะอยู่แล้วแตก โดยเฉพาะการเจาะรูตรงกลางนะครับ เจาะรูตรงกลางผมใช้สว่านเจาะ ผมค่อยๆตัดมันเป็นแค่ส่วนเดียว ตัดมันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมตรงกลาง สี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงกลางส่วนเดียว แล้วค่อยๆใช้สว่านเจาะลงไป เพื่อไม่ให้ส่วนอื่นมันเกิดความร้าวแล้วก็แตกครับ เพราะว่ากระดาษกาวมันค่อนข้างที่จะเหนียวมาก คนขายบอกผมมาว่าจะทำส่วนไหนต้องลอกส่วนนั้นก่อน เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราลอกทั้งหมดเลย มันไม่มีตัวช่วยยึดเนื้อของแผ่นอะคริลิกที่มันติดกันนะครับ มันก็จะแตกหรือเปราะง่ายขึ้น
ค่ะลองทำหลายครั้งไหมคะกว่าจะได้อันที่สมบูรณ์ออกมาค่ะ
ลองทำไป4ครั้งครับ ลองทำไป4ครั้ง ครั้งแรกที่ผมทำคือไม่มีที่จับ อันนี้คือแย่มากเลย ครั้งที่2ผมเริ่มทำที่จับ ที่จับก็ทำ90องศา ผมก็มาทำอีกชิ้นหนึ่ง ที่จริงผมเอาอันที่ทำ90องศาไปงอก่อน ปรากฏว่าหักครับ เพราะว่าเราไม่มีกระดาษกาวที่จะมายึดแล้ว ผมลืมคิดถึงไปว่ามันไม่มีกระดาษกาวที่มาดึงแล้ว พอเราเบนซ์มันขึ้นมาปุ๊บ ปรากฏว่าเปราะแตกเลยครับ อีกชิ้นหนึ่งเราก็เลย อ๋อ โอเค ถ้างั้นเราอย่าเพิ่งลอกกระดาษกาว เราเบนซ์มันก่อน เบนซ์มันขึ้นปุ๊บ โอเค ชิ้นนี้ใช้ได้ ปรากฏว่าผมมีชิ้นงานที่ใช้ได้จริงอยู่2ชิ้น ซึ่งอีกชิ้นหนึ่งคุณแม่เอาไปใช้จริงที่โรงผ่าตัด อันนี้คือเอามานำเสนอให้ดู
อ๋อค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะคือทำเองด้วยแล้วก็ได้เอาไปใช้จริงด้วยนะคะทีนี้จะถามว่าตัวอุปกรณ์ที่น้องทำขึ้นมาค่ะมันมีจุดเด่นตรงไหนแล้วยังต้องมีจุดที่ยังต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างอะคะ
อ๋อครับจุดเด่นอย่างแรกเลยก็คือ ในเรื่องของการลดการปะทะของ secretion ให้โดนหน้าของตัวแพทย์นะครับเพราะว่าเวลาเราทำจริงเรา คนไข้ก็จะไอออกมาใช่ไหมครับเพราะเกิดการระคายเคืองในช่องปาก ไอปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ face shield ธรรมดาหรือเราใส่แมสอย่างเงี้ยครับ ปัจจุบันแพทย์ไทยเรา ไม่มีชุด PPE ผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าชุด PPE เราขาดแคลนชุด PPE คือชุดอะไรชุด PPE คือชุดที่เราเห็นตามข่าวที่ประเทศจีนใส่กันนะครับเป็นชุดเหมือนชุดหมีนะครับชุดใหญ่เต็มเครื่องแบบเลยแต่ถ้าเราไปดูตามโรงพยาบาลชนบทจริงๆเราพบว่าชุด PPE ราคาแพงมากแล้ว เราบุคลากรทางการแพทย์เรายังใช้แค่ ที่ครอบผมสีเขียวกับแมสอยู่เลยแมสก็บางที่ก็ไม่ได้ใช้ N95 ด้วยเพราะว่าอุปกรณ์เราไม่มีจริงๆครับพออุปกรณ์เราไม่มีปุ๊บ มันทำให้ถ้าคนไข้ไอมาประจันใส่หน้าเราเลยเหมือนที่สมัยก่อนเราเคยทำครับ แพทย์ก็ทำได้แค่เอาหน้าเบนอย่างเงี้ยครับให้คนไข้ไอหรือหาถังมาลองแต่อย่าลืมว่าไอยังไง ที่ผมบอกไปครับกระจายได้ถึง35ฟุตมันก็สามารถที่จะโดนตัวแพทย์ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเราเลยใช้ กันเป็นด่านแรกก่อนแพทย์บางท่านอาจจะใส่ face shield ด้วยใส่แมสด้วยชั้นหนึ่งใส่ face shield ทับอีกชั้นหนึ่งและใช้นี้ตรวจก็จะ safe ยิ่งขึ้นแต่ถ้าบางท่านที่หรือบางโรงพยาบาลที่ของขาดแคลนต้องการที่จะใช้ได้แค่แมสเขียวแมสที่เห็นขายตามท้องตลาดนะครับก็สามารถใช้เครื่องตัวนี้ได้ในการป้องกันไม่ให้คนไข้ไอจามใส่หน้าครับแล้วมันทำความสะอาดค่อนข้างง่ายอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ต้องมานั่งเช็ดแอลกอฮอล์ใหม่ลอกแรปออกก็จบแล้วครับ
อืมค่ะแล้ว คิดว่าจะปรับปรุงต่อยอดจากงานที่ทำตรงนี้ยังไงต่อบ้างคะ
ปรับปรุงต่อยอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
งานที่กำลังจะพัฒนาอยู่ในตัวนี้ก็คืออยากที่จะคำนวณแรงปะทะถ้าสมมติเรามีความรู้หรือมีคนที่มีความรู้ด้านวิศวกรรมจริงๆอยากจะคำนวณแรงปะทะว่าโอเคคนไข้ไอออกมาอย่างที่เมื่อกี้ผมหาข้อมูลมาคือ100ไมล์ต่อชั่ว100ไมล์คืออัดมาแรงมากเหมือนคุณเอาปืนฉีดน้ำมายิงในระยะใกล้อะครับมันจะเจ็บมากประมาณนั้นเลยฮะแรงไอของคนเรานี่แรงประมาณนั้นเลยครับอัดเข้ามาที่ตัวอุปกรณ์เราแล้วเราอยากรู้จริงๆว่ามันกระเด็นไปในทิศทางไหนบ้างแล้วเราอยากจะลองคิดวิธีในการตีกรอบว่าโอเคอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถกันได้นะแต่มันกันเชื้อแล้วเชื้อมันกระเด็นไปทางไหนบ้างอันนี้คือเราทำเพื่อกันแพทย์แต่เราไม่ได้ทำเพื่อกัน environment รอบนอกอยู่ดี
อืม
เรายังไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะว่าเรายังไม่มีความรู้ในด้านของแรงปะทะ
อื
ที่จริงถ้าจะทำก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือที่มากกว่านี้หรืออาจจะใช้โรงงานในการผลิตอาจจะใช้เครื่องมือมากกว่านี้ครับแต่อันนี้คือเราผลิตเพื่อที่จะ อยากให้แพทย์ ความจริงคืออยาก มีตัวอัตราส่วนเนี่ยครับก็คืออยากให้ลองไปทำดูถ้ามีโรงพยาบาลไหนที่รู้จักหรือคนไหนที่หรือ มีญาติเป็นหมอ โรงพยาบาลไหนขาดแคลนหรือโรงพยาบาลไหนยังมีความเสี่ยงอยู่ในการตรวจเชื้อ อยากให้ลองเอาตัวนี้ครับไปลองทำดู ทำง่ายมากเลยครับแผ่นอะคริลิก60 บาทหรือใครที่ อยู่บ้านอยากที่จะช่วย ก็เอาอัตราส่วนนี้ครับไปวัด ตัดแผ่นอะคริลิกแล้วก็ทำออกมาก็จะทำได้เหมือนกันครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นงานวิจัยที่อยากจะฝากให้ไปคิด เป็นงานที่สำคัญมากก็คือเจ้าตัว เครื่องช่วยหายใจ เครื่องช่วยหายใจสักครู่นะครับ ผมขอเปิดชื่อมันเรียกว่า ET tube ครับ ET tube จะหน้าตาประมาณนี้ผมเอารูปให้ดูจะหน้าตาประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีลูกสูบอยู่ด้านหนึ่ง ลูกสูบอยู่ด้านหนึ่งในการปั๊มออกซิเจนเข้าออกซิเจนบริสุทธิ์เข้าไปในปากของคนไข้แล้วก็ พอเราปั๊มเข้าเสร็จก็จะเห็นท่อสีเหลืองเนี่ยครับที่เอาออกซิเจนออก เป็นอากาศที่อยู่ภายในตัวคนไข้ครับนำออกจะเห็นได้ว่าเห็นตัวนี้ไหมครับเห็นตัวเขียวๆนี้ไหมฮะตัวเขียวๆนี้ก็คือหมอต้องนั่งบีบหรือตัวสีดำๆในรูปเมื่อกี้ครับคือหมอต้องนั่งบีบ ตลอดเวลาเลยครับ ต้องนั่งบีบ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 ไปเรื่อยๆเพื่อเอาอากาศเข้าบีบครั้งหนึ่งเราบีบมืออากาศออกซิเจนก็ไหลเข้าปอดคนไข้เราปล่อยมืออากาศที่อยู่ในปอดคนไข้ก็ไหลออกมาหลักการทำงานง่ายมากเลยครับแต่เป็นอะไรที่มีความเสี่ยงสูงมากเพราะถ้าเราเห็นในรูปเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าอากาศเข้าคุณมีถังออกซิเจนชัดเจนแต่อากาศออกเนี่ยสิครับปัญหาหลักเลย อากาศออกมันออกได้มันออกไปสู่อากาศได้เลยโดยที่ไม่ได้มีการคัดกรองหรือไม่ได้มีการ ทำให้มันปลอดเชื้อครับถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่มารักษา เป็นคนไข้ที่เป็นโรคโควิดติดโควิดมาแล้วเราจำเป็นที่จะต้องรักษาคนไข้นี้โดยการที่เราต้องช่วยเขาหายใจเพราะอย่าลืมว่าโควิดโรคเชื้อนี้มันลงปอดก่อน ถ้ามันลงปอดก่อนปุ๊บ เราต้องช่วยเขาหายใจ สิ่งแรกที่หมอต้องทำคือพาคนเข้าห้อง ICU อยู่แล้วเพราะเป็นคนไข้ที่อยู่ในเคสหนัก แล้วเราต้องต่อท่ออะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมครับพอต่อท่ออะไรให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราต้องนั่งบีบบีบบีบไปเรื่อยๆอากาศก็เข้าไปอากาศก็ออกซึ่งอากาศที่ออกนี่คือปัญหาเพราะว่ามันไม่มีสารคัดกรองที่ผมเคยบอกไปแล้ว เราจะทำยังไงดีให้อากาศที่ออกมาเนี่ยครับคัด ถูกกรองและอย่างมีประสิทธิภาพหรือทำให้อากาศที่ออกมาจากคนไข้เนี่ยเป็นระบบปิด ไปฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยเหมือนเครื่องฟอกอากาศครับแต่เป็นเครื่องฟอกไวรัสแทนคือเอาไวรัสออกไปแล้วเอาอากาศบริสุทธิ์ออกไปแทนเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ มันออกมาในรูปแบบของแอโรซอลโอกาสติดเชื้อ โอกาสที่แพทย์ติดเชื้อสูงมาก สูง ที่แพทย์ติดเชื้อกันอยู่ก็มาจากแอโรซอลค่อนข้างเยอะนะครับในประเทศไทยแพทย์ติดเชื้อกันอยู่นะฮะส่วนอันนี้คือเครื่อง Mark 7 Respirator เครื่อง Mark 7 เนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลบางจุดก็ไม่มี อย่างเช่นโรงพยาบาลคุณแม่ผมครับ มีหนึ่งเครื่อง ซึ่งเครื่องนี้จะไม่เหมือนเครื่องที่เราเห็นตามหนังกัน เราเห็นตามหนังจะเห็นว่าเราต่อท่อปุ๊บ เราต่อท่อเข้าในห้องตรวจ เป็นห้องตรวจแยกเดียว ต่อท่อเข้านั่นจะเป็นเครื่องที่ง่ายกว่า คือเรามีปุ่มเซตได้ ซึ่งจะอยู่ในเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่เท่านั้นครับ โรงพยาบาลย่อยเราไม่สามารถที่จะมีเครื่องพวกนั้นได้ เนื่องจากอุปกรณ์เราไม่พอ แล้วก็งบในการซื้อมันเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูงครับ โรงพยาบาลคุณแม่ผมจึงมีเครื่องนี้ไว้แค่เครื่องเดียว ซึ่งถามว่าปัจจุบันได้ใช้ไหม เรา ถ้าไม่ใช่เคสหนักจริงๆ เราจะไม่หยิบเครื่องนี้มาใช้ เราจะส่ง refer รถ ambulance ไปที่โรงพยาบาลมหาราช เพื่อไปใช้เครื่องที่ เห็นตามหนังนะครับ เครื่องใหญ่ๆ มีกดเรียบร้อย อากาศเต็มเข้าเต็มออกชัดเจน ที่เราเห็นตามหนัง ซึ่งเครื่องเหล่านั้นคือเครื่องที่ใช้งานอยู่ปัจจุบัน แต่ใช้งานได้แค่โรงพยาบาลส่วนน้อย ระหว่างทางที่เราขับรถ ambulance ไปเราต้องนั่งบีบอากาศเข้าอากาศออกบีบอากาศเข้าอากาศออกเรื่อยๆซึ่งมันถ้าสมมติว่าคนไข้คนนั้นเป็นคนไข้โควิด รถพยาบาลคือระบบปิดชั้นดีโควิดก็จะแพร่กระจายอยู่ทั่วรถพยาบาลเลยทำให้แพทย์ติดเชื้อแน่นอนครับ อันนี้คือปัญหาที่อยากให้ช่วยแก้กัน เป็นโจทย์ที่ฝากไว้ให้คิดครับเราจะแก้ยังไงดี
ค่ะ ก็ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็โห น้องก็ศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีเลย แล้วก็มีแนวคิดที่จะต่อยอดนะคะ จากงานที่ทำอยู่เพื่อลดการติดเชื้อทั้งของคนไข้แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ซึ่งการเรียนรู้ของน้องเนี่ยถือว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากเลยที่ เหมือนกับได้ใช้ความรู้ของตัวเองอะค่ะในการที่จะนำไปแก้ปัญหาที่เราได้เห็นจริงๆ แล้วน้องก็ได้เอาไปทดสอบจริงๆด้วยนะคะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับในเรื่องของการพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ การทำในลักษณะของ Service Learning ซึ่งเป็นประสบการณ์นอกห้องเรียนแบบที่น้องกรวิทย์ได้มีโอกาสทำนะคะ ก็จะเป็นการส่งเสริมให้น้องได้เริ่มเห็นการใช้ประโยชน์จากความรู้ของตัวเองนะคะ เพื่อนำไปแก้ปัญหาแล้วก็ต่อยอดเพื่อที่จะสร้างสรรค์แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆและสังคมต่อไปนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีคำถามแล้วก็อยากจะถามน้องเกี่ยวกับการประดิษฐ์อุปกรณ์ป้องกันการลดการติดเชื้อนะคะ จากการตรวจคนไข้ของคุณหมอนะคะ ก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราสองคนก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ